เมืองซากุระก่อนวันคริสต์มาส
โอ้โหปุ๊กปิ๊กมาดูอะไรนี่แล้วหิมะตกเต็มเลย
ไม่อ่ะฉันหนาว
หนาวอะไรข้างในนี่เราอยู่ในบ้านนะ
ก็อยู่ในบ้านเนี่ยหิมะเข้ามาในบ้านแล้วเนี่ย
ฮะเข้ามาตอนไหนฉันไม่เห็นมีอะไรล่ะ
ก้มลงมองที่พื้นดิ
ฮะอะไรเดี๋ยวก่อน มีเข้ามาในบ้านเราจริงๆด้วยแฮะ
เนี่ยมีปลิวเข้ามาจากทางหน้าต่างละมั้งนะ
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวฉันปิดผ้าม่านให้ก็แล้วกันนะปุ๊กปิ๊ก
จุดเตาผิงด้วยหนาวหนาวหนาว
โอ้โหดูนี่สิตัวสั่นใหญ่เลยนะสงสัยจะหนาวมากมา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 ทางนี้เดี๋ยวฉันอุ้มนายก็แล้วกันมาจุดเตาผิงดีกว่านะ
ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วล่ะฉันไม่มีเสื้อกันหนาวนี่นะ
นี่ฉันปิดผ้าม่านให้แล้วหวังว่าจะอบอุ่นนิดนึงก็แล้วกันนะปุ๊กปิ๊ก
ดีเลยรีบๆจุดเตาไฟเข้าฮ่าย
เป็นไงมั่งอ่ะอุ่นหรือยังอ่ะ
ค่อยดีขึ้นหน่อย
ฮะอะไรโอ้ลืมไปซะสนิทเลย
ลืมอะไรอ่ะ
บ้านพี่เอกไม่มีเตาผิงไม่ใช่เหรอ
บ้านพี่เอกอะนะ
ใช่ไม่มีเตาผิงป่านนี้หนาวแย่แล้วเหรอมั้ง
ใช้เตารีดแทนได้ไหมอ่ะ
เตารีดใช้ได้ที่ไหนล่ะปุ๊กปิ๊กมานี่เร็วเข้ารีบไปดูที่บ้านพี่เอกกันดีกว่าป่านนี้หนาวแย่แล้ว
แล้ววิ่งออกมาทำไมฉันหนาว
ฉันก็หนาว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 เหมือนกัน
โบอยู่ไหนล่ะเนี่ย
พี่เอกทำอะไรอยู่งั้นเหรอ
บูบูฮะว่าไงพี่ฝน
หนาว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 มากเลยทำไมไม่ไม่เข้าไปอยู่ในบ้านน่ะ
ก็มันหนาวแล้วพี่เอกไม่มีเตาผิงพี่เอกก็เลยจะมาจุดไฟข้างนอกก็ต้มอะไรกินด้วย
อ๋อแล้วทำไมถึงจุดไม่ได้อ่ะ
จะไปจุดได้ยังไงก็โบหยิบไฟแช็กมาแล้วเมื่อกี้สะดุดหกล้มไปอยู่ไหนก็ไม่รู้
อ๋ออ๋อนี่ไงพี่ฝนเจอแล้ว
อ๋อขอบคุณมากเลยนะ
เฮ้ยเป็นไงมั่งอ่ะ
บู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 
ทำไมอยู่ดีๆหิมะก็ตกเฉยเลยแถมตกหนักซะด้วยนะ
จุดอย่างนี้จะติดได้อีกนานไหมเนี่ย
อืมไม่น่าจะนานนะงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวไปอยู่ในบ้านพี่ฝนก่อนดีไหมอ่ะ
ก็ดีเหมือนกันนะบ้านที่ฝนมีเตาผิงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่บ้านพี่ฝนมีเตาผิงแล้วก็ปล่องไฟเฮ้อเหมือนนึกอะไรบางอย่างออกเลยแฮะ
นึกอะไรบางอย่างออกอย่างนั้นเหรอ
เตาเตาผิงกับเตาไฟไงแล้วก็มีอะไรบางอย่างอ๋อนึกออกแล้วปล่องไฟนะปล่องไฟ
ปล่องไฟทำไมไม่ได้ปิดหรือไง
ไม่ใช่นึกถึงปล่องไฟเออ เออ หายไปแล้ว
อะไรหายไปแล้ว
พายุหิมะหายไป
โอ้จริงด้วยสินะ
นี่ไงพอพี่ฝนนึกถึงปล่องไฟปุ๊บพี่ฝนก็นึกถึงคนคนนั้นขึ้นมาทันที
คุณลุงผอ
ไม่ใช่
ใครอ่ะ
คุณลุงซานต้าตั้งหาก
โอ้กำลังจะบอกเลยว่าคุณลุงซานต้า
ป่านนี้เขาคงอยู่บนภูเขาลูกนั้นแน่นอนเลย
ไม่ได้ไปเยี่ยมต้องนานแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเราขึ้นไปเยี่ยมเขาบนภูเขาดีกว่าไหมอ่ะ
ก็ดีเหมือนกันนะจะได้ขอของขวัญเลยทีเดียว
แต่ว่าวันนี้เขาจะอยู่หรือเปล่านะสิ
ฉันว่าต้องอยู่แน่นอนคุณลุงซานตาคลอสน่ะ
นายรู้ได้ไงนะปุ๊กปิ๊ก
เขาไม่เคยออกไปเที่ยวไหนเลย
แต่ว่าเขาจะมาแค่ วันเดียวไม่ใช่เหรอ
ก็ทุกวันก็ต้องนั่งทำของเล่นน่ะ
เออใช่จริงด้วย <laughs> งั้นเอาอย่างนี้พวกเราขึ้นไปดูบนภูเขาลูกนั้นแล้วก็ขึ้นไปช่วยเขาดีกว่านะ
พี่ฝนเลี้ยวผิด
เลี้ยวผิดทางเหรอ
เลี้ยวผิดทาง
<laughs> หาทางไปไม่เจอถนนหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ก็โดนหิมะกลบทับไปแล้วอ่ะ
นี่ไงนี่ไงพี่ฝนเจอแล้ว
มันลื่นอยู่นะ
ลื่นงั้นเหรอ
ใช่แล้วระวังขับดีๆ
อื อปุ๊กปิ๊กคาดเข็มขัดหรือยังอ่ะ
ฉันคาดไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ช่วยอะไรเลยฉันตัวเล็ก
บอนายคาดเข็มขัดหรือยังเนี่ย
บู
เกาะไว้ดีๆนะอือหือโอ้โหทำไมเส้นทางนี้ไม่ค่อยได้มาถึงได้กลายเป็นแบบนี้ไปได้เนี่ย
ก็เราไม่มาเนี่ยมันไม่คุ้นทางระวังพี่ฝน
เออเออเออฮึบ เกือบไปอ่ะพี่ฝนจำได้แล้ว
นี่ไงถึงแล้ว
ใช่ใช่ใช่พอเราเห็นแสงไฟปุ๊บจำได้ปั๊บเลยโอ้โห เกือบไปแล้วไหมล่ะ
เมื่อกี้พี่เอกว่ามันแปลกๆนะเหมือนรถเข้าไปอยู่ในต้นไม้
<laughs> เดี๋ยวก่อนหรือว่าที่นี่จะมีความลับด้วยเหมือนกันเนี่ย
มีความลับอะไรอะ
ความลับเกี่ยวกับบ้านซานต้าไง
รอฉันเดี๋ยว
พวกเป้งนายอยู่ไหนของนายน่ะ
ฉันเปิดประตูรถไม่ได้ใครล็อกไว้เนี่ย
งั้นเดี๋ยวฉันไปอุ้มนายก็แล้วกัน ได้ข่าวมาว่าคุณลุงซานต้าเขาจะมาที่นี่ปีละครั้งอะนะอยู่หรือเปล่านะเนี่ย
อยู่นะพี่ฝนพี่เอกเห็นเขายืนนับอะไรกันอยู่ตรงนั้นน่ะ
ยืนหน้าอะไรงั้นเหรอ
นั่นน่ะยืนนับแล้วนั่นใครอ่ะ
เอออะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน นั่นคุณลุงซานต้าจริงด้วย
คุณลุงซานต้าครับ
ว่าแล้วนี่คือใครกันนะ
นั่นน่ะที่ใครกันนะพี่ฝน
คุณลุงซานต้าครับคือว่าของที่จะให้ผมนำมาทำความสะอาดข้างนอกนะมีเท่านี้ใช่ไหมล่ะครับ
โอ้น่าจะใช่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วอะไรต่อนะ
ฮะนี่อะไรกันงั้นเหรอคะ
โอ้โอ้หนูเอกกับหนูฝนวันนี้ลุงซานต้าจะทำความสะอาดบ้านก่อนนะจ๊ะ
ฮะทำความสะอาดบ้านแต่แบบว่าอีกไม่กี่วันก็จะถึงคริสต์มาสแล้วนะคะ
ก็ต้องทำความสะอาดก่อนเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดพักของขวัญ
จุดพักของขวัญงั้นเหรอ
ใช่แล้วเราก็ต้องส่งแยกเป็นโซนๆไปเดี๋ยวลืม
โอ้งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเรื่องทำความสะอาดบ้านพวกเราถนัดอยู่แล้วเราช่วยกันแล้วกันนะคะ
โอ้โหขอบคุณนะไม่ปฏิเสธแม้แต่คำเดียว
อืมแต่แบบว่าพวกเราคงจะต้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนเราด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรมาเยอะก็ดีนะฉันจะได้ลิสต์รายชื่อให้ครบ
อืมบ้านคุณลุงซานต้า ยังไม่ได้จัดตกแต่งอะไรเลยแถมมีฝุ่นเกาะเพียบเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปชวนเพื่อนมาทำความสะอาดบ้านคุณลุงซานต้าหนูขอยืมรถเลื่อนหน่อยนะคะ
อ๋อหมายถึงรถเลื่อนคันนั้นน่ะเหรอ
ใช่แล้วล่ะค่ะขอยืมไปชวนเพื่อนแล้วก็ไปรับเพื่อนมาก่อนก็แล้วกันค่ะ
โอ้ได้ได้ระวังหน่อยนะเอ๊ะฉันลืมไปแล้วว่ารถเลื่อนเป็นอะไรนะ
พี่เอกปุ๊กปิ๊กอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่กันนะ
<laughs> อยู่ไหนกันเหรอ
ก็นั่งได้สองคนฉันกับพี่เอกก็เลยจะต้องมาเกาะล้อเลื่อนอยู่นี่ไง
แล้วโบอยู่ไหนอ่ะ
บู
เออเดี๋ยวโบนายขึ้นมาตอนไหนนี่
บูบู
เออปุ๊กปิ๊กโบว่าไงเหรอ
ขึ้นมาตั้งนานแล้ว
<laughs> โอ้โหมาจองที่ก่อนใครเพื่อนงั้นเดี๋ยวเราแวะไปดูที่บ้านของเราก่อนดีกว่าว่าบ้านยังอยู่ดีหรือเปล่า
บ้านก็ต้องยังอยู่ดีพี่ฝนขับดีๆนะ
อืมเราจะชวนใครมาบ้างดีนะ
ใครที่จะชวนไปที่นั่นได้ล่ะ
ชวนมาทำความสะอาดบ้านไงแต่ว่าห้ามบอกใครเด็ดขาดนะว่าบ้านหลังนั้นน่ะเป็นบ้านของคุณลุงซานต้าตัวจริงอ่ะ
ชวนใครดีอะพี่ฝน
อืมถ้าจะชวนนี่เลยดีกว่า
ใคร
เจ๊คนสวยดีไหมอ่ะ
ไม่ดีหรอกมั้ง
ทำไมอ่ะ
เจ๊คนสวยเขาไปแล้วใครจะเดินข้ามถนน
เออใช่จริงด้วยไม่มีใครเดินข้ามถนนเดี๋ยวจะแย่เอางั้นเอาอย่างนี้นี่เลยดีกว่า
ชวนใคร
เพื่อนเรา
ก็ดีเหมือนกันนะชวนเพื่อนๆเราไปเนี่ย
ใช่ชวนไปทำความสะอาดบ้านบนภูเขาแต่ไม่ต้องบอกเขานะว่าบ้านหลังนั้นคือบ้านบ้านของซานต้าตัวจริง
แล้วทำไมต้องไม่บอกเขาล่ะ
เดี๋ยวเขารู้
เอา
<laughs> มาเร็วเข้าเรายังต้องเก็บความลับบ้านซานต้าเอาไว้ห้ามบอกใครเด็ดขาด
เอาพวกเธอมาทำอะไรกันเหรอ
คือว่าพวกเราจะมาขอความช่วยเหลือเราจะไปทำความสะอาดบ้านซานต้าตัวปลอมกันนะคะ
หมายความว่าไงพี่เอกงง
อะมาชวนเพื่อนไปทำความสะอาดบ้านบ้านซานต้าตัวปลอม
อ๋อเราจะมาชวนทุกคนไปทำความสะอาดบ้านของคนที่ไม่ใช่คุณลุงซานต้าครับ
อ่านั่นแหละนั่นแหละห้ามบอกใครเด็ดขาดว่าเขาคือซานต้าตัวจริงนะ
ฉันฟังแล้วฉันก็งงไปด้วยนะแต่รู้ว่าต้องตามไปนะประมาณเนี้ย
ต้องตามมาต้องตามมาเพราะว่าเราต้องการความช่วยเหลือ
นั่งไม่พอพี่ฝน
นั่งไม่พอพี่เอกวิ่งตามมาก็แล้วกันนะ
อ่ะให้พี่เอกวิ่งตามไปเนี่ยนะ
แล้วฉันล่ะฉันจะต้องวิ่งตามไปด้วยเหมือนกันใช่หรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวเราขับรถไปอีกคันหนึ่งดีไหมครับ
<laughs> ก็ดีเหมือนกันงั้นพี่เอกไปหยิบอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านมาด้วยกันแล้วกันนะ
นี่เธอแล้วฉันจะต้องเกาะอย่างนี้อีกนานไหมเนี่ย
ไม่นานไม่นานรับรองได้เลยไปแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาแล้ว
เออรีบๆขับเถอะครับเมื่อยแขนแล้ว
เอาเอาละนะหนึ่งสองสาม let's go ว
ไปเลยไปเลยฉันไม่เคยนั่งรถเลื่อนซานต้านะเนี่ย
อ๋อฉันไม่ได้บอกซะหน่อยว่านี่คือรถเลื่อนซานต้านะ
อืมฉันยังไม่ได้บอกสักหน่อยว่าซานต้านั้นตัวจริงหรือตัวปลอมอ่ะ
อ๋อเออใช่นี่คือซานต้าตัวปลอมนะ
อืมซานต้าตัวปลอม
ใช่ใช่ซานต้าตัวปลอมนี่ไม่ใช่ซานต้าตัวจริงเพราะว่ายังไม่ถึงวันคริสต์มาสนะ
แล้วบ้านเขาอยู่ตรงไหนล่ะเธอ
อ๋อฉันไม่บอกแล้วว่าบ้านเขาอยู่ตรงนี้นะ
อ๋อจะไม่บอกว่าตรงนี้คือบ้านเขานั่นเองนะ
<laughs> ใช่แล้วใช่แล้วเดี๋ยวคราวหน้าฉันจะพามาตามหาความลับบ้านซานต้ารู้หรือเปล่า
อ๋อที่นี่มีความลับด้วยเหรอจ๊ะ
ใช่มีความลับด้วยแต่เพิ่งอย่าไปบอกใครนะว่าที่นี่มีความลับนะเธอ
อ๋อฉันจะไม่บอกใครเด็ดขาดใครที่รู้แล้วก็จูจูไว้ก่อนนะ
นี่ไงฉันเจอความลับอย่างที่หนึ่งแล้ว
ฉันว่าฉันน่ะขึ้นไปไม่ได้แน่นอน
ทำไมอ่ะ
ฉันอยู่ใต้โลก
<laughs> มาทางนี้แล้วเข้าบ้านคุณลุงซานต้าที่นี่นะเขามีความลับหลายอย่างนี่เธอเจออย่างที่หนึ่งแล้วนะ
ฉันเนี่ยนะเจออย่างที่หนึ่ง
ใช่แต่อย่าไปบอกใครเด็ดขาดนะเข้าใจหรือเปล่า
เข้าใจแล้วล่ะครับพวกเราจะไม่บอกใครเด็ดขาด
มาทางนี้แล้วเข้าพี่ฝนจะพาไปหาคุณลุงซานต้าที่ไม่ใช่ตัวจริง
คุณลุงซานต้าคะ
คุณลุงซานต้าคะคือว่าพวกเราพาเพื่อนมาแล้วค่ะ
โอ้โหโอ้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 ดีจังเลย
เราพาเพื่อนมาครบทุกคนแล้วแล้วก็ตอนนี้เตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อย
นี่พี่เอกเอาไม้ปัดขนไก่มาให้คนละอัน
ดีมากเลยงั้นเอาอย่างนี้เราเริ่มลงมือทำความสะอาดบ้านคุณลุงซานต้ากันดีกว่านะ
ไปเลยพวกเราช่วยกันทำงานนะ
มาทางนี้มาทางนี้แล้วเข้าเราจะต้องปัดหลังคาปัดเพดานแล้วก็ปัดผนังด้วยนะ
มานี่มานี่เดี๋ยวลุงซานต้าจะช่วยด้วยนะ
โอ้ขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะโอ้โหตรงนี้ผนังบ้านมีแต่หยักใยแล้วก็มีแต่ฝุ่นเพียบล่ะ
ทำไมบ้านหลังใหญ่จังเมื่อกี้มองจากข้างบนหลังนิดเดียว
แล้วก็ต้นไม้ตรงนี้นะเราจะต้องทำความสะอาดด้วย
พี่ฝน
ฮะ
ปิวไปแล้ว
<laughs> ต้นไม้ล้มได้ไงนะพวกเรา
อ๋อต้นไม้น่าจะเป็นต้นไม้เบาเปล่า
ต้นไม้เบางั้นเหรอ
ข้างในมีแต่อากาศนะน่ะ
หรือว่านี่จะเป็นความลับหรือเปล่า
ไหนความลับอะไรฉันยังไม่รู้เรื่องเลย
เพราะฉันยังไม่ได้บอกอะไรเลยนะว่าต้นไม้เนี่ยเขาเขาสามารถปลิวไปไกลได้
บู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 
อ๋อนี่ไงเห็นไหม
โอ้โหนี่ต้นไม้หรือลูกโป่งเนี่ย
เบาปลิวไปไกลเลยนะเนี่ยพวกเรา
รอฉันก่อน
มาทางนี้แล้วเข้าฉันจะบอกอะไรอีกอย่างหนึ่ง
มีอะไรงั้นเหรอพี่ฝน
เราจะต้องขึ้นไปทำความสะอาดบ้านหลังนี้ด้วย
โอ้โหนี่เขามีพวงดอกไม้ไว้ข้างหน้าด้วยอ่ะ
นี่ไงตรงนี้มีประตูลึกลับด้วยนะขอบอก
รอแป๊บหนึ่ง
มาทางนี้แล้วค่ะเราสามารถขึ้นไปชั้นบนได้ด้วยนะ
นี่คืออะไรเนี่ย
นี่คือบ้านของคุณลุงซานต้า
บ้านสามเหลี่ยมเนี่ยนะ
ใช่ใช่บ้านเป็นต้นคริสต์มาสไง
อ๋อถ้าดูจากข้างนอกจะเป็นต้นคริสต์มาสอย่างนั้นเหรอ
ถูกต้องแล้ว แล้วที่สำคัญนะที่นี่มีความลับอีกนะ
บ้านเนี่ยนะมีความลับ
ใช่ มีความลับแต่แบบว่าตอนนี้เราจะต้องทำความสะอาดก่อน แล้วเราค่อยมาตามหาความลับกันวันอื่นเข้าใจมา
นี่นี่ฉันปีนขึ้นไปปัดข้างบนไม่ถึงอ่ะ
ทำไมอ่ะปุ๊กปิ๊ก
ก็มันสูงเกินไปฉันตัวไม่ถึงอ่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันช่วยกันทำความสะอาดเองก็แล้วกัน นี่เร็ว มาทางนี้ นี่อยากจะบอกว่าตรงนี้มีประตูลับด้วย
ตรงไหนของพี่ฝนเนี่ยลงไปไหนแล้ว
นี่ไงประตูลับ
ไหนประตูลับ
นี่ไงเห็นหรือยังอ่ะ
เหมือนลิฟต์เลยอ่ะ
ใช่ เห็นหรือเปล่า
นี่ลิฟต์หรือประตูเนี่ย
นี่ไงพอเราลงมาปุ๊บ เราก็กลับมาที่เดิมได้ด้วย
หา
<laughs> เห็นป่ะ วันนี้เราทำความสะอาดบ้านได้ประสบความสำเร็จ เย็นพอดีเหรอ
แล้วนี่คือเราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่เปล่า
ถูกต้องและเตรียมสำหรับวันคริสต์มาสเรียบร้อยแล้ว คุณลุงซานต้าคะคือว่าเราหิวข้าวจังเลยค่ะ
โฮโฮโฮเดี๋ยวลุงเลี้ยงเอง
นี่ไงอื้อหืออาหารแสนอร่อย
อืมต้องขอโทษด้วยนะไม่มีเวลาเตรียมทำได้แค่ข้าวคลุกปลาทูสูตรปุ๊กปิ๊กอะ
ฮะปุ๊กปิ๊กนายดังขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วลุงดูจาก YouTube มาเนี่ยปุ๊กปิ๊กเขาทำข้าวคลุกปลาทูขายจนรวย
โอ้เก่งจังเลยนะปุ๊กปิ๊กขนาดคุณลุงซานต้าเขายังดูคลิปนายเลยนะเนี่ย
ฮะคุณลุงซานต้ามาดูคลิปฉันเนี่ยนะ
<laughs> ใช่แล้วนี่ทำข้าวคลุกปลาทูของนายได้อร่อยเหมือนนายเปียบเลยนะ
โฮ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 อร่อยใช่ไหมนี่ปลาทูนะเนี่ย
อร่อยมากเลยล่ะค่ะ งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน รักทุกคนนะจ๊ะ บุยบุยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตามหาความลับบ้านซานต้ากันต่อนะ
บุยบุย